แน่มาแล้ว
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับ ยกที่สองเริ่มแล้ว นี่ฮะปู่อ้ำครับพระคทายกหน้ามาของเราฮะ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้โหไม่เจอนานนี่ อ้าวเป็นไง
ลุงนี่เอง
อ๋อ
หน้าผมคุ้นหน้า
เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำบุญกันเหรอ
น้องยังไม่ถึงงานเนี่ยก็เลยพี่จ้าเคยมานี่ไง
อ๋อ
ไปชวนมานี่ก่อนครับ
ทางนี้เลย เดี๋ยวเชิญที่ศาลา
ศาลาข้างบนเหรอครับ
ศาลานี่
เอาละครับ
วัดจะเงียบๆนะครับเป็นวัดที่เราเซตกันขึ้นมา
วัดจริงบ้าวัดจริงครับ
อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อน
โบสถ์นะครับ
บอกว่าเป็นของจริงนะ
อันนี้นะครับน้อง
สุราเมรยมัชฌปมาปทานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ
ที่ทำสังฆทานจริงๆนะครับ ซึ่งตอนเย็นก็ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับ
ฉันเห็นกัน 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 ฉันเห็นค่ะ
แบบนี้จะไม่มีอะไรจริงเลยครับ
ร้อนมีอะไรบ้างอ่ะ
มีปลา มีกบมีหอยค่ะ แกชอบแย่งฉันตลอดนะแกนั่นแหละ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวพี่ซื้อเดี๋ยวพี่เหมาอ่ะเดี๋ยวพี่เหมาหมดเลยอ่ะ
คนจริง
ถังละ100ค่ะ
พอดีเลยเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้พอดีเลยก้อนครบ200นะ
จริงๆนี่มันพอดี
เดี๋ยวนั่งทำน้ำมันต์ก่อนนะ
ไอ้สัตว์นี่ก็แบบงงมาก
ตายเลยตายเลย
สำนักไหนสำนักไหนเนี่ย
เอาละฮะเวลาปล่อยปลานะฮะ ตกน้ำ
มาหาปลาครับ
หาปลาได้ไงอ่ะ
ก็ไม่เห็นมีป้ายครับ
ตรงนี้มันคนเขาปล่อยปลากันนะ
พอเห็นไม่มีเขตแบบเขาเขียนป้ายไว้ก็เลยนึกว่าเขาให้จับ
เนี่ยผมกำลังจะมาปล่อยนะครับ
ไม่เห็นมีบอกผิด
เขตอภัยทานนะฮะ
กฎหมายกฎหมาย
มันบาปมันบาปมันบาปพี่ไปวัดนะครับ
ไอ้ที่บอกไม่ผิดกฎหมายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยปล่อยหลายตัวด้วยโอ้ไปดีกว่า เฮ้ย โอ้ ทำบาปไม่ ขึ้นเลยเนี่ย
เชิญนี่เลยเชิญนั่งนี่ก่อนไอ้ที่ผู้ว่าเดือดร้อนเนี่ย คือไปหยิบยืมเงินกู้เงินเข้ามา
ครับ
100,000 บาท แต่ตอนนี้2 ปีแล้วมันกลายเป็น600,000
ไม่มันดอกเบี้ยแพงอย่างเงี้ยแล้วเวลา
นั่นสิ
ได้เขียนสัญญาอะไรไว้เปล่าครับ
เขียน
ถ้าเขียนมัน
ต้องอย่า
ถ้าเกิดเขียนไว้มันสามารถเอาไป อันนี้ได้นะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรเข้ามานี่ดิ มาที่บ้านฉันเนี่ย โอเคนะ
กลับมาแล้ว
มาแล้วมา เอาเดี๋ยวล้มโอ้
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟรม
เฟรม
เฟรม
รู้จักพี่เขาป่ะ
รู้จักครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ตอนครับ
ผิดคนแล้ว พี่ชื่อตุ้ย โอเค
อ่า
สวัสดีครับ
นะครับ ตลกด้วย
มือซ้ายเข้ามาจับมือขวายืดซ้ายมาจับมือซ้ายมา มือขวาใช้ขาลบกันมือขวาใช้ขาลบกันยืดซ้ายออกขาจับมือจับมือ
ไปเข้าค่ายวันนี้ได้อะไรมั่ง
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา อันนี้เราไม่
เสียบ
อันนี้เรา เสียบมือซ้ายเสียบมือขวา ลาจิจิลาจิจิลาจิจิ ให้ตามเต็มมา
พี่ต้องเต้นด้วยเหรอ อ่ะร้องมาไก่ย่าง
ย่างถูกเผา อันนี้เราไม่เสียบอันนี้เราไม่เสียบ
เสียบตูดซ้าย
เสียบตูด
ขวา
ลาจิจิลาจิจิลาจิจิ
อ๋อแล้วนอกจากนี้แล้วจะสอนอะไรมั่ง
กางเต็นท์ค่ะ
กางเต็นท์ นั่น
เดี๋ยวก็นอนในบ้านก็ได้แต่ไม่ต้องกางเต็นท์นะ
กางดู
อ๋อโชว์ฝีมือ มาที่เลย
ลุงกับเต็นท์ไม่ใช่เปไม่ใช่เป
เฮ้
แกล้งเด็กทำไมเนี่ย
ทันใดนั้นเองนะเจ้าหน้าที่
ฮัลโหล
มันกี่ปีมาแล้วมัน2 ปีกว่าแล้วนะ
100,000
600,000แล้ว
2 ปีเป็น600,000เยอะนะ แล้วลุงจะเอาไงอ่ะไม่จ่ายไงบอกไม่จ่ายไม่จ่ายไง
ไม่จ่ายได้ไง
ครับ อ๋อ